พี่น้องที่รักในพระคริสต์วันนี้เราไตร่ตรองถึงหัวข้อที่ความเชื่อของเราได้รับการสนับสนุนจากหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ พลังแห่งการทำเครื่องหมายไม้กางเขน และบทภาวนาข้าแต่พระบิดา สิ่งเหล่านี้เป็นองค์ประกอบที่เรียบง่ายและเก่าแก่ที่รวมคริสตชนทั่วโลกให้เป็นหนึ่งเดียวกัน และมีรากฐานที่ลึกซึ้งในประวัติศาสตร์ ปัจจุบันสิ่งเหล่านี้เผยให้เห็นประสิทธิผลอันลึกซึ้งในชีวิตฝ่ายวิญญาณ และแม้แต่ชีวิตฝ่ายร่างกายของเรามากกว่าที่เคย แต่คำพูดและท่าทางที่เรียบง่ายเช่นนี้จะมีพลังมหาศาลถึงขนาดที่นักวิทยาศาสตร์สามารถวัดผลได้อย่างไร พี่น้องทั้งหลาย เพราะสิ่งที่ผมกำลังบอกพวกคุณ จะทำให้คุณพูดไม่ออกอย่างแน่นอน สิ่งสำคัญคือต้องเข้าใจว่าความเชื่อในพระเจ้ามีผลการเปลี่ยนแปลงอย่างไร ไม่เพียงต่อตัวเราเท่านั้น แต่ต่อทุกสิ่งรอบตัวเรา สัญลักษณ์ไม้กางเขน ซึ่งเป็นท่าทางที่เรียบง่าย เช่นเดียวกับคริสตศาสนา ไม่ได้เป็นเพียงสัญลักษณ์แห่งความเชื่อของเราเท่านั้น แต่ยังมีความหมายที่ลึกซึ้งและทรงพลัง ในพันธสัญญาเดิม โมเสสใช้ไม้เท้าตีหิน และมีน้ำออกมาจากหิน นักบุญเปาโลได้เปิดเผยความหมายอันลึกซึ้งของสัญลักษณ์นี้ในจดหมายถึงชาวกาลาเทีย ข้าพเจ้าโอ้อวดสิ่งใด นอกจากเรื่องไม้กางเขนของพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา อาศัยไม้กางเขนนี้โลกถูกตรึงตายไปจากข้าพเจ้า และข้าพเจ้าก็ถูกตรึงไว้ตายไปจากโลกแล้ว ไม้กางเขนหมายถึงชัยชนะของความดีเหนือความชั่ว ความสว่างเหนือความมืด ชีวิตเหนือความตาย เป็นสัญลักษณ์ของพระมหาทรมาน และการฟื้นคืนพระชนของพระคริสต์ ซึ่งเป็นจุดสุดยอดของแผนการแห่งความรอดของพระเจ้าสำหรับมนุษยชาติ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมคริสตชนยุคแรกจึงใช้สัญลักษณ์ไม้กางเขนบ่อยๆ โดยแตะบนหน้าผาก หน้าอก และไหล่ เป็นสัญลักษณ์ของความเชื่อและการวอนขอความคุ้มครองจากพระเจ้า แต่พลังของสัญลักษณ์แห่งไม้กางเขนไม่ได้จำกัดอยู่เพียงขอบเขตทางวิญญาณเท่านั้น การศึกษาล่าสุดที่จัดทำโดยนักวิจัยชาวรัสเซีย แสดงให้เห็นว่าท่าทางง่ายๆในการทำสัญลักษณ์ไม้กางเขนบนร่างกายนั้นมีผลที่วัดได้ หนังสือพิมพ์วิต้าของรัสเซีย รายงานเกี่ยวกับการศึกษาที่ดำเนินการในห้องปฏิบัติการ เกี่ยวกับเทคโนโลยีชีวภาพทางการแพทย์ นักวิจัยนำโดยแองเจลินา มาลาฮอฟสกายา ทดลองแสดงให้เห็นว่าสัญลักษณ์ของไม้กางเขนและการภาวนามีผลอย่างมากต่อคุณสมบัติของน้ำ และแม้แต่ความบริสุทธิ์ของมันจากผลการศึกษาเครื่องหมายของไม้กางเขนสามารถฆ่าเชื้อโรคและเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติทางแสงของน้ำได้ นักวิทยาศาสตร์เหล่านี้ยังยืนยันด้วยว่าการปฏิบัติแบบดั้งเดิมในการทำสัญลักษณ์ไม้กางเขนบนอาหารและเครื่องดื่มที่โต๊ะนั้นมีความสำคัญทั้งในด้านธรรมล้ำลึกและในทางปฏิบัติทำให้อาหารปลอดภัยยิ่งขึ้นในการบริโภค การวิจัยของมาลาฮอฟสกายาและทีมงานของเธอเริ่มต้นขึ้นเมื่อเกือบสิบปีที่แล้วและยังคงบรรลุผลที่บ่งชี้ถึงคุณสมบัติในการฆ่าเชื้อแบคทีเรียในน้ำเสกด้วยการภาวนาและการทำเครื่องหมายไม้กางเขน ลักษณะพิเศษที่พวกเขาค้นพบคือ การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของน้ำ ซึ่งเพิ่มความหนาแน่นของแสงในอัลตราไวโอเลตของสเปกตรัมอย่างมีนัยสำคัญ นี่อาจบ่งชี้ว่าพระวาจาของพระเจ้ามีผลกระทบต่อน้ำอย่างแท้จริงและวัดผลได้ นักวิทยาศาสตร์ได้ทำการทดสอบเพื่อตรวจผลของบทข้าแต่พระบิดาและสัญลักษณ์แห่งไม้กางเขนต่อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดโรค ตัวอย่างน้ำจากแหล่งต่างๆมีเชื้อสตาฟิโลคอคคัส หลังจากการสวดภาวนาและทำเครื่องหมายมหากางเขนปริมาณแบคทีเรียที่เป็นอันตรายลดลงอย่างมีนัยสำคัญแม้จะมากกว่าพันเท่าก็ตาม ผลลัพธ์นี้เกิดขึ้นได้กับผู้เข้าร่วมที่เป็นทั้งผู้ที่เชื่อและไม่เชื่อ ดังนั้นจึงไม่รวมอิทธิพลของข้อเสนอแนะใดๆผลเชิงบวกยังขยายไปถึงผู้เข้าร่วมด้วย ความดันโลหิตคงที่ และผลการตรวจเลือดดีขึ้น สิ่งที่น่าสนใจก็คือความแตกต่างในผลลัพธ์เมื่อคนทั่วไปทำสัญลักษณ์กางเขนเมื่อเปรียบเทียบกับบาทหลวง ในกรณีของคนทั่วไปความหนาแน่นของแสงของน้ำจะเพิ่มขึ้นเกือบหนึ่งเท่าครึ่ง เมื่อบาทหลวงทำ จะเพิ่มเกือบสองเท่าครึ่ง
Times.
ความเชื่อส่วนตัวมีอิทธิพลต่อผลลัพธ์เช่นกัน ความหนาแน่นของแสงจะเปลี่ยนไปเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ หากทำเครื่องหมายกางเขนทำโดยบุคคลที่ไม่เชื่อ ความหนาแน่นของแสงวัดด้วยเครื่องสเปกโตรโฟโตมิเตอร์และแสดงให้เห็นว่าเครื่องหมายกางเขนเปลี่ยนโครงสร้างของน้ำแทบจะในทันที แองเจลิน่ามาลาฮอสกายาแนะนำว่าน้ำจดจำความหมายของคำอธิษฐานภาวนาและยังคงรักษาผลกระทบไว้เนื่องจากสองในสามของร่างกายมนุษย์ประกอบด้วยน้ำนักวิทยาศาสตร์จึงยืนยันว่าสัญลักษณ์ไม้กางเขนอาจส่งผลต่อกระบวนการทางชีวเคมีหลายอย่างภายในร่างกายของเราพี่น้องทั้งหลายสิ่งนี้เป็นอีกสัญญาณหนึ่งของฤทธิเดชของพระเจ้าซึ่งดำเนินการทั้งในสิ่งที่มองเห็นได้และมองไม่เห็นโดยส่องเส้นทางของเราด้วยแสงอันศักดิ์สิทธิ์แต่ไม่ใช่แค่สัญลักษณ์แห่งไม้กางเขนเท่านั้นที่มีผลที่ตามมาอย่างเหลือเชื่อแม้แต่บทข้าแต่พระบิดาซึ่งเป็นบทภาวนาที่สำคัญยิ่งที่พระเยซูทรงสอนให้บรรดาศิษย์ของพระองค์เองดูเหมือนว่าจะให้ผลที่เหลือเชื่อ บทภาวนานี้มีความเรียบง่ายและลึกซึ้ง สรุปแก่นแท้ของความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าพระบิดาเป็นการนมัสการ การสรรเสริญ การร้องขอ และการแสดงความกตัญญู ในบทข้าแต่พระบิดาเราเรียกพระเจ้าไม่ใช่ในฐานะภาวะที่อยู่ห่างไกลและไม่สามารถเข้าถึงได้ แต่เป็นพระบิดาที่เต็มไปด้วยความรักและความห่วงใย เราขออาหารประจำวัน การอภัยบาป และการปกป้องจากการล่อลวง เราขอบคุณสำหรับของประทานของพระองค์ และความไว้วางใจในความรักอันไม่มีขอบเขตของพระองค์ แม้แต่ในกรณีนี้ วิทยาศาสตร์ก็ไม่พลาดที่จะเน้นถึงผลที่เป็นประโยชน์ของบทข้าแต่พระบิดา การศึกษาที่มหาวิทยาลัยวิสคอนซินในสหรัฐอเมริกา พบว่าการภาวนาทุกวันเป็นเวลาสองสัปดาห์ทำให้ระดับความเครียดและความวิตกกังวลในผู้เข้าร่วมลดลงอย่างเห็นได้ชัด อเล็กซ์ คาเรล แพทย์และนักชีววิทยาเจ้าของรางวัลโนเบล เขียนไว้ในหนังสือของเขาชื่อ การสวดภาวนา ผลการรักษาจากการอธิษฐานภาวนาเป็นจุดสนใจหลักของมนุษยชาติมาโดยตลอด แม้แต่ทุกวันนี้ในสภาพแวดล้อมที่มีการสวดภาวนา มักจะมีการพูดถึงการรักษาที่ได้รับการผ่านการวิงวอนถึงพระเจ้า หรือบรรดานักบุญของพระองค์ แต่เมื่อพูดถึงโรคที่ไวต่อการรักษาโดยธรรมชาติ หรือด้วยความช่วยเหลือจากการรักษาทั่วไป เป็นการยากที่จะระบุสาเหตุที่แท้จริงของการรักษา เฉพาะในกรณีที่การรักษาใดๆใช้ไม่ได้หรือล้มเหลวเท่านั้นที่สามารถสังเกตผลการอธิษฐานภาวนาได้อย่างน่าเชื่อถือ สำนักการแพทย์ได้ให้บริการด้านวิทยาศาสตร์อย่างดีเยี่ยม โดยแสดงให้เห็นถึงความเป็นจริงของการรักษาเหล่านี้ พูดง่ายๆก็คือการอธิษฐานภาวนาบางครั้งทำให้เกิดผลทันที มีคนไข้ที่หายจากอาการต่างๆ แทบจะในทันที เช่น โรคลูปัสที่ใบหน้า มะเร็ง ไตติดเชื้อ แผลในปอด วัณโรคเกี่ยวกับกระดูก หรือวัณโรค ปรากฏการณ์นี้มักจะเกิดขึ้นในลักษณะเดียวกันเสมอ เจ็บปวดมาก และความรู้สึกก็หายดีภายในเวลาไม่กี่วินาที หรือมากที่สุดภายในไม่กี่ชั่วโมง อาการต่างๆจะหายไป และรอยโรคทางกายวิภาคจะหายเป็นปกติ ปาฏิหาริย์นั้นโดดเด่นด้วยการเร่งกระบวนการบำบัดตามปกติอย่างรวดเร็ว ความเร่งดังกล่าวไม่เคยถูกสังเกตมาก่อนจากประสบการณ์ของศัลยแพทย์และนักสรีรวิทยา เพื่อให้ปรากฏการณ์เหล่านี้เกิดขึ้น ผู้ป่วยไม่จำเป็นต้องอธิษฐานภาวนา เด็กยังคงพูดไม่ได้ และผู้ไม่เชื่อได้รับการรักษาที่ห้องสวดภาวนา แต่มีคนกำลังอธิษฐานภาวนาอยู่เคียงข้างพวกเขา การอธิษฐานภาวนาเพื่อผู้อื่นย่อมเกิดผลมากกว่าการอธิษฐานภาวนาเพื่อตัวเองเสมอ ดังที่นบุญยากอบเตือนเราในจดหมายของเขา คำอ้อนวอนของผู้ชอบธรรมมีพลังทำให้เกิดผลมาก ความเชื่อเมื่อรวมกับวิทยาศาสตร์ ยืนยันความรอดและพลังการเปลี่ยนแปลงของสัญลักษณ์แห่งไม้กางเขนและบทข้าแต่พระบิดา ขอให้เราอย่าลืมพลังที่เรามีอยู่ในมือและคำพูดของเรา ขอให้เราใช้สัญลักษณ์แห่งไม้กางเขนเป็นกรอบป้องกันสิ่งล่อใจ และบทข้าแต่พระบิดาเป็นเครื่องมือในการสนทนากับพระบิดาบนสวรรค์ เราไม่ควรเบื่อหน่ายที่จะทูลขอพระเจ้าสำหรับสิ่งที่เราปรารถนา เพราะพระเยซูเองทรงถามชายตาบอดที่เมืองเยริโคว่าท่านอยากให้เราทำอะไรให้ท่าน สิ่งนี้สอนเราว่าการภาวนาควรเรียบง่าย ชัดเจน และเจาะจง แม้ว่าพระเจ้าทรงทราบความต้องการของเรา แต่พระองค์ก็ประสงค์จะได้ยินความต้องการเหล่านั้นจากเสียงของเราเองเพื่อให้ความต้องการเหล่านั้น
Don't forget to subscribe to the channel to not miss out on new videos and to become part of the community of faith and prayer.
ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรเราทุกคน